สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับผมกับเทนนะครับเจริญทรัพย์เชียงใหม่ครับ ตอนนี้ผมก็พาทุกคนนะครับมาอยู่ที่โครงการนี้เลยนะครับโครงการเบสโฮมนะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาบ้านราคาล้านต้นๆนะครับเป็นบ้านใหม่นะครับพื้นที่เยอะนะครับอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านคลิปนี้นะครับโครงการนี้ของเรานะครับตั้งอยู่ในเขตอำเภอดอยสะเก็ดนะครับใกล้กับตลาดแม่คือนั่นเองนะครับโครงการนี้พื้นที่อยู่ที่ห้าสิบตารางวานะครับตัวบ้านสองห้องนอนสองห้องน้ำนะครับจอดรถในบ้านได้ถึงสองคันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปชมความสวยงามของบ้านนะครับแล้วก็ดูพื้นที่รอบๆบ้านนะครับเดี๋ยวไปกันเลยครับนี่ครับทุกคนตามมาในบ้านกันเลยนะครับอันนี้จะเป็นโรงจอดรถนะครับโรงจอดรถตรงนี้นะครับสามารถจอดรถได้ถึงสองคันเลยนะครับ แล้วก็หน้าบ้านยังมีพื้นที่สีเขียวให้ด้วยนะครับผมโครงการนี้นะครับคุ้มมากๆเลยครับ นี่เลยครับทุกคนตอนนี้ผมก็พาทุกคนมาอยู่ในส่วนของโถงบ้านนะครับโถงนี้ก็กว้างมากๆนะครับโปร่งโล่งสบายเนื่องจากว่ามีหน้าต่างเยอะนั่นเองนะครับระบายอากาศได้ดีครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ แล้วก็จุดนี้นะครับวันนี้จะเป็นจุดห้องครัวนั่นเองนะครับครัวของเราก็ติดตั้งเคาน์เตอร์ให้เรียบร้อยนะครับซิงค์ล้างจานนะครับแล้วก็ ด้านล่างนะครับจะมีช่องเก็บของแบบนี้เลยนะครับ ส่วนตอนนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาดูโซนซักล้างด้านหลังนะครับว่ากว้างขนาดไหนตามเลยครับทุกคน และแล้วตอนนี้นะครับผมก็พาทุกคนมาอยู่ในห้องนอนนะครับอันนี้ห้องนอนใหญ่นะครับจะมีห้องน้ำในตัวนะครับนี่ครับห้องน้ำห้องน้ำของตรงนี้นะครับก็จะติดตั้งสุขภัณฑ์ให้เรียบร้อยเลยนะครับทุกคนพร้อมเข้าอยู่ครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งห้องนอนกันครับและตอนนี้นะครับผมก็พาทุกคนมาอยู่ห้องนอนที่สองนะครับห้องนอนที่สองก็กว้างเหมือนกันนะครับมีหน้าต่างถึงสองด้านเลยนะครับส่วนฝั่งนี้นะครับเราสามารถเปิดหน้าต่างออกมานะครับชมสวนด้านหน้านะครับเทควิวด้านหน้าห้องได้เลยนะครับห้องกว้างมากเลยนะครับทุกคน แล้วที่ขาดไม่ได้ก็คือห้องน้ำนั่นเองอันนี้จะเป็นห้องน้ำส่วนรวมนะครับห้องน้ำส่วนรวมของเราก็ติดตั้งสุขภัณฑ์ให้เรียบร้อยเหมือนกันนะครับพร้อมใช้งานครับผม บ้านดีแบบนี้สวยแบบนี้นะครับทำเลดีใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นตลาดสดนะครับโลตัสนะครับเซเว่นอีเลฟเว่นแล้วก็ปั๊มน้ำมันนะครับใกล้มากๆเลยนะครับผม ครับผมหลังจากที่ผมเกริ่นราคามาตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะครับโครงการนี้ของเราราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับเราทำจองเพียงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับตรวจเช็คเอกสารวงเงินให้ฟรีครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมก็ติดต่อที่เบอร์โทรด้านล่างนะครับหรือทักเพจเรามาได้เลยนะครับ ของเราจะมีฝ่ายขายคอยให้คำแนะนำตลอดนะครับผมสามารถทักเข้ามาได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ